โอ้โห โอ้โอ้ part สี่ part สี่ part สี่มาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยวรอผมด้วย ผมอยากกลับบ้าน ผมยังไม่อยากถูกทิ้งที่นี่ ผมยังไม่อยากเจอเพนโดมิเนียม ฉลองสักหน่อย ผมว่าแฟดเบคอนกลับบ้านได้ไหม ไปไปกดเลยอ่ะกดไม่ได้ อ่ะผมออกแล้ว โอ้ เด้งขึ้นมาสองอัน ค้นหาปาร์ตี้ให้อภัย อ๋อ ผ่านกันเป็นกลุ่ม bye bye เจอกันคลิปหน้า โอ้โห ยาวเป็นหางว่าวเลย
ขี้เกียจอ่านไม่อ่านนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านนะครับ
อังกฤษเกรดหนึ่งซะด้วย และไม่ใช่เกรดหนึ่งที่ดี โอ้โห เออผมผมข้ามได้เลยได้ไหม โอ้ ในที่สุดอ๋อสามสิบวิ ปิดตำนานกดปุ่มใดก็ได้เพื่อดำเนินการ กดปุ่มใดก็ได้เพื่อดำเนินการ เราจะมาที่ไหนกันนะ The end. Thanks for playing. สัมผัสได้ว่าอนาคตจะมี chapter สองหรือเปล่า อืม
น่าจะเหนื่อยหนักกว่าเดิมจะ
ผมสามารถเดินเล่นได้ไหม ผมสามารถเดินเล่นได้ไหม
เดี๋ยวผมไปเช็คไปเช็คคลิปตัวเองก่อน
ผมเดินเล่นไม่ได้
รอบที่แล้วไหมรอบที่แล้วผมอัดแล้วพอมันเวฟมัน
อ่า ปิดคลิปแล้ว